คนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ในระหว่างนี้คุณจะมีการเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างที่มีความสำเร็จและขอให้คุณเองในช่วงนี้นะมีความอดทนในการทำงาน แม้ว่าการงานใดๆที่ทำตอนนี้มีความเหน็ดเหนื่อย หรือว่ามีเรื่องของการทำงานหนักอย่างไรก็ตามแล้ว ในระหว่างนี้ก็ขอให้คุณรอคอยสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ อย่างมีความมุ่งมั่น สิ่งเหล่านั้นจะประสบความสำเร็จในอีกไม่ช้า คนเกิดวันจันทร์นะครับ ในระหว่างนี้ให้คุณระมัดระวังเรื่องการทำงานนะครับ กับเพื่อนร่วมงานในการใช้ตำแหน่งหน้าที่การงานหรืออำนาจของตัวเอง ลดเรื่องของความมีทิฏฐิมานะของตัวเองลงไปบ้าง ในช่วงนี้เองการงานคุณค่อนข้างที่จะมีการต่อสู้หนักในการทำงานอยู่ ขอให้คุณมีความอดทนผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในที่ทำงานก็ดี เพื่อนร่วมงานก็ดีนะครับ จะสนับสนุนคุณให้คุณเองมีความก้าวหน้ามีความเจริญ ในระหว่างนี้นะครับ คนวันอังคารจะต้องรอคอยบางสิ่งบางอย่างกับที่เราได้ดำเนินการไว้ทำโปรเจกต์ใดๆไว้ จะต้องมีการรอคอย มีความวุ่นวายพอสมควรเรื่องของการงาน มีเรื่องปัญหาต่างๆที่รุมเร้าเข้ามาหลายๆทิศหลายๆทาง แต่คุณเองจะแก้ไขปัญหานั้นได้ด้วยดีนะครับ จะผ่านพ้นไปได้อย่างสำเร็จ ดวงของคนที่เกิดวันพุธนะครับ ในระหว่างนี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ ไปได้ด้วยดีนะด้วยความสำเร็จดี แต่คุณเองต้องดูแลเรื่องของอารมณ์ให้ดีๆ ในการทำงาน มีเรื่องของความร้อนใจ มีเรื่องของความลังเลใจในการตัดสินใจบางอย่างที่ยังรวนเรอยู่ และเรื่องของอารมณ์ส่วนตัว มีเรื่องของความเอาแต่ใจตัวเองในการทำงาน สิ่งนี้จะทำให้คุณการทำงานมีปัญหาได้ ขอให้คุณตั้งมั่นครับ แล้วก็มีความมั่นคงในการทำงานใดๆ ใช้สติใช้ปัญญาของตัวเอง มีหลักการและเหตุผลในการตัดสินใจ ขอให้คุณผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดี คนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ในระหว่างนี้คุณจะใช้ความรู้ความสามารถของคุณในการทำงาน และผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดี และคุณเองมีความสุขในการทำงาน มีเพื่อนร่วมงานให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือคุณ และคุณระมัดระวังเรื่องของการตัดสินใจบางอย่าง การเอาแต่ใจตัวเอง จะเป็นปัญหามีผลกระทบต่อการทำงานของคุณได้ และในระหว่างนี้ขอให้คุณใช้สตินะครับ ความรอบคอบ การคิดอย่างมีเหตุผลในการตัดสินใจบางอย่าง ให้ผ่านพ้นไปได้อย่างเรียบร้อย คนวันศุกร์นะครับ ในระหว่างนี้คุณมีโครงการ มีการงานที่มีการที่จะเริ่มทำบางอย่างในช่วงนี้ที่เป็นการท้าทายที่ดี และในระหว่างนี้เอง คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความคุ้มครองในการช่วยเหลือคุณในการเดินทางเอง ก็ขอให้คุณพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย เดินทางปลอดภัยจากพยานอันตรายใดๆทุกอย่าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองคุณเองนะครับ และให้คุณระมัดระวังเรื่องของคนที่อยู่ใกล้ตัวเราอาจจะหักหลังเราได้ หรือมีปากเสียงกันกับคุณ ขอให้คุณจงยึดมั่นในความดี ขอให้คุณผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปได้อย่างราบรื่น คนเกิดวันเสาร์นะครับ ในระหว่างนี้คุณจะต้องรอคอยบางสิ่งบางอย่างนะครับ ที่คุณคาดหวังไว้ แต่ว่าสิ่งที่คุณคาดหวังไว้จะสำเร็จอย่างที่คุณปรารถนาไว้อยู่ และตัวคุณเองในระหว่างนี้ก็สบายใจได้ทำงานอย่างสบายๆและสิ่งที่คุณคาดหวังงานต่างๆที่คุณทำไว้จะประสบความสำเร็จในอีกไม่ช้า